ถ้าอยากใช้แล้วชอบแปลว่าของเขาดีจริงๆค่ะ ไม่งั้นไม่กล้าพูดแบบนี้แน่นอน จากที่ลองใช้มานะคะ พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าชอบมากค่ะ ตัวนี้นะคะนิสิตครีมเกลือชมพูค่ะ เขาเป็นครีมช่วยลดริ้วรอยนะคะ ตัวช่วยหน้าฉ่ำแล้วก็เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายแบบหยาดเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของคนไทยค่ะ ที่หยาดใช้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากจริงๆค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะหยาดก็จะมีปัญหาพวกริ้วรอยนะคะแล้วก็จะมีพวกรอยสิวนะคะ จะมีแบบร่องพวกนี้นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดูแก่กว่าวัยหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีพวกรูขุมขนนะคะฝ้ากระบางๆตรงนี้นะคะ ที่เรารู้สึกว่าผิวเราเนี่ยมันเรียบเนียนนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ จนมาได้ลองนี่ค่ะนิสิตครีมนะคะ เกลือชมพูกระปุกนี้เลยค่ะ ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ผิวของเรานะคะ มันก็จะดูแบบว่าเด้งขึ้นนะคะ อิ่มฟูขึ้นนะคะริ้วรอยต่างๆเนี่ยน้อยลงอย่างชัดเจนเลยนะคะอยากจะเห็นได้เลยว่ารูขุมขนของหยาดนะคะ กระชับมากขึ้นนะคะ แล้วครีมของเขาเนี่ยซึมง่ายมากๆเลยเนี่ยทาไปนะคะ ปัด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 ไปแบบนี้นะคะ ใช้ไม่นานนะคะ ก็เห็นผลเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยคือดีมาก คนผิวบอบบางแพ้ง่ายเหมือนหยาดเนี่ยก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยดูสิซึมลงไปเลยเห็นไหม แล้วผิวมันจะแบบเนียนขึ้น นุ่มขึ้นมากๆเลยเนี่ย
เขาผ่านการตรวจสารอันตรายจากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์แล้วนะคะว่าปลอดภัยค่ะ อยากใช้เซตนี้อยู่นะคะ เซตเห็นผลค่ะ นิสิตครีมเกลือชมพู 5 กระปุกนะคะ 990 บาทนะคะ แถมได้นี่ด้วยนะคะ สบู่ของนิสิตไปเลยค่ะ ตกกระปุกละไม่ถึง 200 บาทนะคะ คุ้มมากๆค่ะ
ทั้งถูกและดีนิสิตเห็นผลคุ้มค่ากว่าจริงค่ะ
ใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่วัตสัน CJ